สวัสดีค่ะ วันนี้ มื้อนี้นะจ้า มื้อนี้เราจิไปตลาดนะจ๊ะ ไปตลาดแยกบางคูค่ะ เพื่อที่จะไปซื้ออาหารอีสานนะคะ เพราะว่าร่างกายอีฉันต้องการปลาร้าค่ะ เอ่อ เนื่องด้วยกลับมาจากบ้านย่านะคะ แล้วก็ไปส่งแฟนเสร็จแล้วก็มาตลาดเลยจ้า ซื้อของจ้า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตลาดแลงเนาะค่ะ หม้องแยกบางพูก็มีหลากหลายอย่างอยู่ อาหารอีสานก็มีทั้ง เอ่อ เห็ด แมงต่างๆ แล้วก็สิ่งที่อีฉันอยากกินก็คืออีปูนาเนี่ยล่ะค่ะ ข้อยก็เลยไปซื้ออีปูนานะจ๊ะ เพื่อที่จิเอามาตำบักหุ่ง แต่บักหุ่งบ่มีก็เลยตำขนมจีนแทน เพราะว่าในห้องมีขนมเส้นแห้งนะคะ เอาแช่น้ำแล้วก็ผักกาดจองจ้า นี่จ้า ส้มตำเรา แต่บ่มีบักนาวเนาะ ก็เลยใส่บักขามแทน มันก็แซ่บๆนัวๆอยู่ค่ะ ก็พอหาอยากได้อยู่ เพราะว่าพริกเราก็เอาจากตู้เย็นที่ว่าเรากลับบ้านนะจ๊ะ ก็เลยได้พริกที่ยายฝากมาให้ เอาเข้าฟรีซไว้แล้วก็เอามาตำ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  มันก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ อาหารอีสานกินแบบใดก็แซ่บคือเก่า ไผเป็นคนอีสานน่ะต้องเข้าใจว่าแฮ่งกินแฮ่งแซ่บอาหารอีสานน่ะ กินเลยค่ะ กินแบบบ่รอหยัง แกะอีปูก็จุ่มจุ่มจุ่มน้ำส้มตำแล้วก็กินกินยำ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  อุ๊ย แซ่บค่ะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บอีหลี